สวัสดีครับผมพวกผมนะครับมาร์คนะฮะแล้ววันนี้เราจะมา รีวิวศากยมุนีนั่นเองนะครับทางก่อนปรับ skill นะครับผม เพราะว่าวันนี้นะครับตอนประมาณ 11 โมงนะครับเกมมันจะปิดอัปเดตไปนะครับถึงประมาณบ่ายโมง นี่นะครับผม คือ skill ขวานลูกกระบาดหรือเปล่ามันจะเปลี่ยนเป็นจะเพิ่มทางด้านทักษะ อมตะของศัตรูครับยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู ครับ ก็อาจจะพูดแบบเล็กน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งตื่นนะฮะส่วนใจก็ปรับเหมือนกันนะครับผมปรับที่ skill กรุงลอนดอนบางส่วนนะครับ ก่อนปรับนะครับ ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูหลังปรับนะครับ ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู5วินาทีซึ่งว่าเป็นวินาทีนะครับจะคุ้มกว่านะครับ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวของศากยมุนีนะครับเพราะว่าผมยังหาแจ็คไม่ได้เลย ยังไม่สามารถหารีวิวแจ็คได้นะครับผมโอเคตัวแรกที่ผมอยากรีวิวที่อยากเอาไปไฟนะครับ ขอเป็นรีวายนะมันไม่น่าไหวอะเพราะว่ามันเป็นรีวายแม็กแถมแบบ โหดด้วยอะ มันจะผมยัดเกียร์ โหดให้มันเลยอะ ไม่รู้จะไหวไหมอะขนาดเกียร์ที่ผมใช้อยู่ยังไม่ตรงสายเลย ชึบ นี่นะครับเกียร์ <laughs> น่าจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน เลือก โอเคครับ <coughs> ไปเลย โอเคครับผม ปล่อยมันปล่อยน้ำแข็ง เฮ้ยรีวายมีต้านน้ำแข็งด้วย ดูซิจะทีมรีวายตายไหมนะครับชนะธาตุนะ โอ้ โดนหยุด5วินาทีไปครับอุ้ย ยิงเอเลนเอ้ยไม่ยิงรีวายหายอยู่นะ แต่รีวายยิงรัวๆเลย ก็ เรียบร้อย แพ้ ก็ แพ้ยับอะ จะเรียกว่าแพ้ยับได้นะครับผม ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวขอลองตัวนี้แล้วกัน โอเคผมได้เลือกตัวไว้แล้วนะครับผม ไปตีกันเลย เป็นทางด้านของไอซ์นะไอซ์แม็กนะครับ ผมไม่ได้ยัดเกียร์โหดอะไรให้มันขนาดนั้นครับ มาครับผมเข้ามาในเกมนะฮะกดคูณ2เลยดีกว่า ศากยมุนีเรียกตัวค่อนข้างที่จะไวอยู่นะครับผม เฮ้ยเหมือนจะสู้ไอซ์ไหวหรือเปล่า อุ้ย บอทกดเล่า ก็อย่าบอกนะไหวไอด้วย โอเคครับปัดพายุพัดมานะฮะ แล้วก็พายุพัดกลับไปครับ ไหวหรือเปล่า โอ้ มันจะวัดกันได้นะ โอ้โห ทำไมมันอึดจังวะ ไอมันก็น่าจะเป็นไหวพริบปะเออ จะไม่ผิดนะฮะ ไอเทมเหลือแต่โล่นะ ผมยังไม่ได้กด ไม่กดอะนะผมคิดว่าน่าจะไหว โอเค เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูเกียร์ของไอซ์นะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใส่เกียร์ตึงอะไรให้มันนะครับ มันแค่ตรงสาย เฉยเนาะ ฟ้าผ่าแล้วอะ เฮ้ย ทำไมมัน เดี๋ยวมันแพ้ธาตุนะเว้ยไอซ์ทำไมไอซ์มึงแพ้ธาตุแต่มึงไหววะ มึงแพ้ธาตุแต่มึงไหวเขาเนี่ยนะ ไอซ์ ใช่ไหม แต่เกียร์ศักยมุนีผมก็ค่อนข้างกากอะ <laughs> ไม่ไหว โอ้ ไม่ไหวครับผม <coughs> เกียร์ศักยมุนีผมเป็นกากนะครับ เนี่ย อันนี้มันก็เป็นเราลงเตรียม อันนี้ก็ไม่ตรงสายนะครับ มันไม่ตรงสาย ถ้าได้ตรงสายแบบเกรดท่านี่จะโหดมากนะครับ ต้องเป็นเดือนเกียร์ของศิวะ อันนี้ก็เป็น204%ผมหาบวกได้แค่นี้เอง เดี๋ยวผมให้ดูเกียร์นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูเกียร์ของ ไอซ์สักเล็กน้อย เฮ้ย ไม่ใช่ ก็ผิด กดไปที่ทีม เฉยเลย อันนี้ ชึบ เนี่ย เกียร์ของไอซ์มันก็มีแค่7ดาวชิ้นนี้เป็นเกียร์ ปากกาเรโอนาร์ดนะครับ มันก็ ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะ ดูดิ ไม่น่าเชื่อ ตอนแรกนะครับมันจะสู้ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวต่อไปเลยนะครับผม มา ผมมาละ ต้องเอา ผมเอาดาเคนดีกว่านะครับ ให้ลองวัดกับดาเคนนะครับผม นี่ เกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ เลื่อน127ล้านนะ เป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ เป็นตัวยืน นะครับ ตัวยืนธาตุน้ำนะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยอาจจะได้ยินเสียงไอผมสักหน่อย เพราะว่าเสียงเปลี่ยน <laughs> เพราะว่าเสียงผมก็เปลี่ยนนะฮะ โอเคปะ มาดูกันนะครับว่า ดาเคนกับสักยมุนีจะเป็นไง อันนี้ผมจะมา เดี๋ยวหลัง อัปเดตเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูอีกนะครับผม โหแต่ดาเคนอึดมาก สักยมุนียิงไม่เข้าเลย ดาเคนต่อยอย่างเดียวไม่สน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เว้ย ไม่ไหวดาเคนอีก ไม่ไหวกับตัวอะไรบ้างเนี่ยเพื่อน เฮ้ย อยู่แต่หน้าบ้านอย่างเดียวนะสักยมุนีนะครับ สร้างกลุ่มไม่ได้ เดี๋ยวผมพัดสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวผมแข็งด้วย จะสร้างกลุ่มก่อน โอ้โหไม่ไหว โอ้โห เรียบร้อยแพ้ มันไหวอะไรบ้างวะเนี่ย ต้องดูหลังบัฟเว้ยนะฮะ ต้องไปดูที่หลังบัฟนะครับ โอเค แล้วรีวิวก็รีวิวประมาณนี้ก่อนดีกว่านะครับ มันไม่น่าไหวแล้วนะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย